สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนภาษาจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับ บน Google Apps นะครับ โดยอันดับแรกนะครับ การเปลี่ยนภาษาง่ายๆก็คือไปที่ใต้ปุ่ม Search นะครับ เลือกเป็นภาษาไทย เมนู บน Google Search ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ในบางโปรแกรมนะครับ บน Google Apps นะครับ ก็ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ อย่างเช่นโปรแกรม Google Classroom นะครับ ก็ยังจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษอยู่นะครับ อย่างด้านบนนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ ก็ให้ไปที่ Account ของเรานะครับ ด้านมุมขวาบนนะครับ เลือก Account นะครับ Manage your account มาทางด้านฝั่งซ้ายนะครับ มาที่ Data and Personalization นะครับ เลื่อนมาด้านล่างนะครับ จะเจอ language นะครับ ให้คลิก เสร็จแล้วให้เพิ่มภาษาไทยลงไปนะครับ พิมพ์ไทยลงไปนะครับ เสร็จแล้ว กดเลื่อนขึ้นด้านบนนะครับ ตอนนี้ภาษา ในเมนูก็จะเป็นภาษาไทยทั้งหมดแล้วนะครับ เราลองกลับไปที่ Google Classroom อีกรอบนะครับ ครับ จะเห็นว่าเมนูจะเป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับ อาจจะง่ายสำหรับตัวนักศึกษาที่จะเอาไว้ใช้ในการเรียนนะครับ หากยังไม่คล่องภาษาอังกฤษมากนักนะครับ ครับ หากใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับ สอบถามได้ ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ